ก็ช่วงนี้มีเด็กๆมาถามพี่ป๊อปหลายคนเกี่ยวกับกราฟพาราโบลาม.3 เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ได้พิสูจน์การวาดรูปนิดนึง มันจะได้กราฟออกมาเป็นพาราโบลาลักษณะนี้ครับเด็กๆ เรามาเข้าใจองค์ประกอบของกราฟนี้กันโอ้โหหน้าตาน่าเกลียดมาก ตรงนี้คือจุด00นะครับเรามาเข้าใจองค์ประกอบของกราฟกันอันแรกเขาเรียกว่ามันเป็นพาราโบลาหงาย จริงปะ make sense เนอะมองรูปก็รู้พาราโบลาหงายนะครับ อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า จุดยอด ไม่ใช่จุดไม่ใช่อีกแบบหนึ่งขอโทษขอเปลี่ยนคำ เราเรียกจุดเนี้ย ว่าจุดยอดคือจุด00เวลาเราพูดคำว่าจุดจุดคือขั้วอันดับ00นอกจากเราจะเรียกจุดยอด00แล้วเราอาจจะเรียกว่าจุดต่ำสุด ของกราฟ เนี่ยกราฟเนี้ยเห็นป่ะมันขึ้นไปสุด แล้วก็นี่ก็ขึ้นไปสุดมันลงมาต่ำที่สุดเลยที่จุด00ก็00ด้วย บางตำราบางคำถามใช้คำว่าจุดวกกลับ ก็จุด00ด้วยนี่ เห็นป่ะ มาหลายแบบมากต่อไปนะครับมีคำต่อก็คือคำว่าค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดเวลาเราพูดถึงค่าต่ำสุดเราจะพูดถึงค่า y เราจะพูดถึงค่า y เวลาเรามองว่าคนนี้สูงเตี้ยเรามองแนวตั้งแนวตั้งคือค่า y เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่า y ต่ำสุดที่เลข0หนูก็ตอบค่าต่ำสุดก็คือ0ครับค่าต่ำสุดก็คือ0ครับ แล้วก็สุดท้ายเขาเรียกว่าแกนสมมาตร แกนสมมาตรคือแกนที่พับกราฟและสนิท ครับแกนสมมาตรจะชื่อสมการ x เท่ากับแล้วก็เอาตัว x ตัวเนี้ยมาตอบ x เท่ากับตัวเลขตัวเนี้ยครับ x เท่ากับ0ครับ นี่ ในห้องซูมหรือว่าในคอร์สกราฟของพี่ป๊อปเนี่ยพี่ป๊อปสอนเรื่องนี้ละเอียดมากมากจนกระทั่งแบบแค่วาดรูปเด็กต้องสามารถพูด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 ได้หมดทุกอย่างซึ่งอันนี้สำคัญมันไม่ใช่การท่องจำนะน้องมันคือความเข้าใจเข้าใจองค์ประกอบแล้วก็เข้าใจว่าต้องพูดอะไรออกมาบ้างแค่นี้หนูก็จะทำกราฟพาราโบลาได้อย่างง่ายดายโอเคนะครับเด็กๆ